เอาละหลังจากที่เล่นกิจกรรมเกมเพลย์ใน quest ไอ้กิจกรรมครั้งนี้ไปแล้วจนครบทุกรายการได้ไปคุยกับน้องตอนที่หมู่บ้านทะเลทรายกัน
Good news, everyone!
ข่าวดีทุกคน
The Fieldwise Center is getting a lot of praise from important scholars all throughout the academia.
สถานที่ได้ได้สร้างขึ้นมาสำหรับศูนย์เรียนรู้ปฏิบัติอย่างมั่นคงได้รับการยอมรับจากอย่างมากจากนักวิชาการผู้มีอิทธิพลของทุกคณะแล้ว
Soon, they'll send a team of specialists to take over the management of this place, based on our recommendations.
ต่อไปเจ้าหน้าที่พิเศษทางสถาบันส่งมาก็จะเข้ารับหน้าที่อย่างเป็นทางการและปฏิบัติงานตามมาตรฐานและระเบียบที่เราตั้งขึ้นเพื่อขับเคลื่อนองค์กรนี้ต่อไป
So, thank you for all the support.
มันจึงขอขอบคุณความทุ่มเทและของทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาช่วงนี้ตลอดช่วงนี้
Wow! Sounds like your hard work paid off, Collei!
เยี่ยมผลลัพธ์จากการทำงานอย่างหนักก็ได้รับการยอมรับสักทีนะ
And you're overseeing the transition yourself. Well done.
มาเลยดูแลเรื่องการสอนครั้งนี้เองทั้งหมดด้วยโอเคมากๆเลย
The young students today could learn a thing or two from you, Collei. Your confidence, your proactiveness, your leadership. It's admirable.
หวังว่าเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทุกคนได้รับการเรียนรู้จากคุณตั้งใจทำงานอย่างจริงจังและออกมาได้อย่างไร้ที่ตินะ
Not like some of the ones I teach. So focused on theses and research with no practical skills to speak of.
อืมไม่ใช่เอาแต่คิดถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ในในในวิทยาวิทยานิพนธ์เพียงอย่างเดียวออกไปข้างนอกอยู่นอกตำราก็มืดแปดด้านทำอะไรไม่ถูกแบบนี้
To, to be honest, I don't feel all that confident. Being the go-between for all the different Darshans, coordinating everything, I still can't quite believe I managed it.
กังวลมากเลยหนูกังวลมากเลย ต้องต้องไปมาระหว่างตัวแทนของแต่ละคณะต้องคอยประสานงานรู้สึกยังงงๆกับตัวเอง
Oh, but the Traveler and Paimon played a huge role in that too. I can't thank you both enough.
แน่นอนว่าต้องขอบคุณนักเดินทางกับใบหมอนด้วย ที่ พวกคุณมาช่วยปรับปรุงระเบียบให้สมบูรณ์ และให้คำแนะนำที่ดีล้ำค่ามากๆจริงๆด้วย โอเค เป็นความพยายามของทุกคนแหละ
Yeah, we're used to this kind of work. So for us, this was more like a super special camping trip with friends.
คุ้นชินกับผลงานพวกนี้แล้วก็เหมือนกับการตั้งแคมป์พิเศษของเพื่อนทุกคนแหละ
You know, a few puzzles here, a little exercise there. It was super fun! Pretty much a piece of cake.
บางครั้งการสอดแทรกด้วยการไขปริศนาการทำออกกำลังกายในระหว่างนั้นก็น่าสนใจทั้งสนุกและช่วยให้อยากด้วย
Oh man, now Paimon's hungry!
อ๋อหิวจังอยากกินสักอย่างเลยสิ
Hey, now that we're all done, why don't we go get some food to celebrate?
งานสำเร็จสักอย่างหนึ่งไปหาข้าวกินสักมื้อเพื่อเป็นการฉลองกันดีไหม
<laughs> Candace and I are two steps ahead of you.
พูดได้ตรงประเด็นเลยนะใบหมอนใช้กับคณะได้เตรียมอาหารมื้อใหญ่ฉลองกับทุกคนเอาไว้เรียบร้อย
This way, everyone.
ทางนี้ทุกคน สลับเวลาเลย
Woohoo! A feast!
โอ้โหอาหารมื้อใหญ่งานเลี้ยงฉลอง
Hmm, perfect timing.
ได้จังหวะพอดีเลย
Oh, it's been a while since we've had such a delicious spread of dishes from Sumeru. Paimon feels like she could eat twice as much. No, three times as much as normal.
ไม่ได้กินอาหารซูเมรุมื้อใหญ่แบบนี้ตั้งนานแล้วแต่ทำไมพอได้เปลี่ยนรสชาติอาหารก็รู้สึกทานได้มากขึ้นปกติเป็นสองเท่ากว่าเดิมนะเป็นเล่นๆกันหน่อยได้เห็นคุณเหมือนกันทั้งร้านเนี่ยแน่สักวัน
Huh, is that a challenge?
อย่ามาดูถูกกันน่ะ
Careful what you wish for. We have your wallet to think about.
แง่สินี่คือคนที่เอาแต่ใจคำนึงถึงกระเป๋าตังค์ของคุณด้วย
Mmm. It's been a while since I've had food from the desert region.
หืม นานแล้วที่ไม่ดื่มรสชาติอันพิถีพิถันจากเขตทะเลทราย
It's nothing like I remember.
ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมตัวเองถึงลืมไปหมดนะ
Now this is the real deal. Everything I've tried before pales in comparison.
ที่ไหนได้อาหารที่ฉันเคยกินในทะเลทรายก่อนหน้านี้เป็นอาหารที่ทำออกไว้ทำประทังความหิวเท่านั้นเฉยๆ
<sighs> That means a lot, Madame Faruzan.
สารขอบคุณที่ชมนะฟารุสาร
If all the researchers who came to our village were so polite, we would have an occasion to offer feasts like this more often.
ถ้านักวิชาการที่มาเยือนหมู่บ้านท่านอารูมีมารยาทและสุภาพเหมือนทุกคน เราจะพยายามต้อนรับด้วยอาหารมื้อใหญ่ที่สุดทุกครั้งแหละ
By the way, you planning on doing any sightseeing, Miss Amber? You came all this way, after all.
จะว่าไปแล้วแอมเบอร์มาจากมอนสตัสสินะที่ขอว่าอยู่ไกลมากๆ มีที่อยากไปเยี่ยมชมสักที่บ้างไหม
Oh, for sure.
คิดเอาไว้แล้ว
I hear that there's a forest full of gigantic trees northwest of Port Ormos, with trunks bigger than the entire width of the Good Hunter restaurant.
นี่ค่ะดีดีนว่าทางตะวันตกเฉียงเหนือของท่าเรือออมอส มีป่าเต็มไปด้วยต้นไม้สูงเสียดฟ้า ต้นไม้แต่ละต้นมีลำต้นที่กว้างมาก กว้างยิ่งกว่าฐานรากบ้านกู๊ดฮันเตอร์ซะอีก
I'd love to see it for myself.
อยากรู้มากเลยว่าวิวที่นั่นจะงดงามขนาดไหน
Oh, and I bet I could climb up and then glide down from the treetops. That sounds so fun!
ถ้าได้ปีนขึ้นยอดไม้และโดดจากด้านบน จากนั้นใช้เครื่องร่อนไปหาบินไปมาระหว่างต้นไม้ยักษ์ก็มันต้องสนุกมากแน่
In that case, I'll give you some snacks to take with you. Like a dense cake or some dumplings.
งั้นเดี๋ยวเตรียมขนมเค้กและดังโงะเอาไว้ให้นะ
The wind's strong up there, so you don't want anything too crumbly. Oh, and you'll need a thicker water skin, so it doesn't break if it drops.
ลมข้างบนก็จะแรงอยู่ ไม่ควรอาหารที่ทำให้เกิดเศษขยะเยอะขึ้นไป ถุงใส่น้ำต้องเลือกแบบหนาๆ กันไม่ให้ล้มหก หกล้ม ไม่ให้ล้มหก หกลงไปเนี่ย
Oh, dumplings sound great. So soft and chewy. Great thinking, Collei.
นางโง่นุ่มแบบนี้โอเค น่าใส่ใจซะเหลือเกิน
As for the desert, I'd love to check out some of the ruins, like that giant one shaped like an hourglass.
ถ้าเป็นในทะเลทรายสนใจโบราณสถานที่ขนาดใหญ่มาก เช่นโบราณสถานขนาดใหญ่ที่ทรงนาฬิกาที่ดูสุดยอดตรงนั้น
I'll just observe from a distance, though. Your ruins could be protected sites, so better to not barge in.
ดีลืมปิดเพลงนะ แน่นอนว่าโบราณสถานของสุเมรุมีกฎระเบียบการอนุรักษ์โบราณสถานเลยไม่กล้าบุ่มบ่ามเข้าไป ก็ได้แค่สังเกตอยู่จากที่ไกลๆเท่านั้น
Besides, there could be someone sleeping in there. <laughs>
ถ้าไปรบกวนรบกวนเจ้าของที่หลับไหลอยู่ข้างในก็คงเป็นการเสียมารยาทมากเลย
<sighs> I'm glad to hear that, Miss Amber. It's for the best.
เรารู้สึกซาบซึ้งใจจริงๆที่คุณแอมเบอร์มีจิตสำนึกการปฏิบัติตามกฎระเบียบ
Hmm. Your body won't be used to the desert environment, though, so traveling could be tough.
แต่เพราะสภาพแวดล้อมที่แอมเบอร์คุ้นชินประจำมันถึงแห้งแล้งและทนไม่ไหวแน่ ถ้าต้องเดินทางในทะเลทรายไฮโมสไตล์นานๆแบบนั้น
You'll need to bring moisturizing ointment and essential oils for the skin.
ฉะนั้นต้องเตรียมครีมที่ช่วยรักษาความชุ่มชื้นและน้ำมันสมุนไพรที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวรวมถึงสกินแคร์บำรุงผิวหน้าให้ด้วยได้สินะเพื่ออาศัยใจยังไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะจริงๆ
Honestly, though, helping set up the Fieldwise Center was the real highlight of this trip.
เมื่อเทียบกับแผนการท่องเที่ยวที่ที่วางไว้รู้สึกประหลาดใจมากที่ได้เข้าร่วมจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และปฏิบัติอย่างมั่นคงในครั้งนี้
And thanks to you, Collei, I got to make some new friends, too, so I couldn't be happier.
และขอบคุณมากเลยที่ขอเลยมากเลยที่ได้รู้สึกจากเพื่อนใหม่มีความสุขจริงๆ
Feel free to drop in on me in Mondstadt anytime. I'll show you the best our city has to offer.
ไว้ถ้ามีเวลาว่างก็อย่ามามาแวะเที่ยวมอนสตัดสัญญาว่าจะพาไปกินของอร่อยและเที่ยวเล่นให้สนุกให้เต็มที่ จะมีความหวังว่าจะมีเควสกิจกรรมที่ที่มอนไหม
Don't mind if I do.
เดี๋ยวจะตั้งตารอ
I had some dandelion wine while I was in Fontaine, and man, that was the stuff. So sweet and fragrant. Not a single bitter note in there at all.
ฉันเคยลองไวน์ดันเดเลียนตอนอยู่ที่ฟอนเทน ได้กลิ่นหอมหวานละมุนของมันทำให้เคลิ้มเคลิ้ม ไม่มีความขมแม้แต่นิดเดียว
And that was the imported stuff. I bet the taste is even better when it's fresh.
และแน่นอนว่าการบรรจุลงภาชนะพร้อมกับการขนส่งข้ามน้ำข้ามทะเลแบบนี้ต้องส่งผลต่อรสชาติแน่นอน
I'm looking forward to downing a couple of barrels already.
ฉะนั้นถ้าได้ไปมอนสตัดจะต้องลองไวน์แดนเดเลียนที่ฉบับต้นตำรับให้ได้ จะยกซดให้เต็มคราบ จะงัดกับเวนตี้ที่เหลือหรือยังไง ย้ายซิดด้วยมั้ง หรือต้องมาจากดีลุกอะไรหรือเปล่าเนี่ย
<clears throat> It couldn't hurt to take a break from wine either. Those children gave you some hennaberry thorn powder, remember? You could make some tea.
บางครั้งก็ต้องดื่มอะไรอย่างอื่นนอกจากกลุ่มเหล้าบ้างไหม เช่น ชาที่ชงจากน้ำเฮน่าเบอรี่ที่เด็กๆเคยให้
Uh, <laughs> uh, come, come on, Candace. It's just a taste. The barrels aren't even that big. We're talking like three to five cups per, tops.
อืม คันดัสแค่ชิมเป็นวิธีเท่านั้น หาทางที่ว่าแค่ใบเล็กได้สามถึงห้าแก้วก็หมดแล้วน่า
And don't worry, I'd make sure to bring back souvenirs for everyone.
ถ้าได้เที่ยวมอนจริงๆเพื่อของที่ระลึกกลับมาฝากคุณอย่างแน่นอน
Well, I've heard the Knights of Favonius Library has quite the collection.
ได้ยินมาว่าห้องสมุดกองอัศวินเฟลมิสมีม้วนหนังสือเป็นหมื่นล้าน
I wonder if there are tomes that approach engineering from a different angle. Could be worth perusing.
ไม่แน่นะ ตำราบางเล่มที่เกี่ยวข้องกับกลไกอาจจะได้วิเคราะห์ปัญหาด้านวิศวกรรมจากมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเอาไว้น่าแก่การหาอ่าน
I'm not sure about the exact number, but the library's pretty huge, all right.
ก็ไม่รู้จำนวนที่แน่นอนนะ แต่ว่ามันใหญ่มากจริงๆ
What kind of books are you interested in, Madame Faruzan? I can write them down and have Lisa get them ready for you.
ว่าแต่ชอบแนวหนังสือแนวไหนล่ะ เดี๋ยวฉันจะจดบันทึกเอาไว้ และบอกให้ลิซ่าเตรียมการไว้ให้ล่วงหน้า
Either way, just leave your Mondstadt travel plans to me.
เอาว่าแผนการท่องเที่ยวของทุกคนฉันจัดการให้เอง
Lisa? Lisa Mincy? Cyrus's prize student who he never stops bragging about? So that's where she's hiding.
ลิซ่า ลิซ่ามินซี่ นักเรียนที่คนโปรดของซีรัสที่ชอบโม้ให้ฉันฟังหรือคิดไม่ถึงว่าจะเป็นหลบอยู่ที่นั่นแล้วเนี่ย
Ah, this is kinda nice, isn't it?
รู้สึกสุดยอดเลยไหมล่ะ
Friends of ours, meeting other friends of ours, then becoming friends in their own right.
เพื่อนแต่เดิมที่ไม่คิดว่าจะมีความเกี่ยวข้องก็มาสนิทกับผ่านคนที่รู้จักและเป็นมิตรภาพขึ้นใหม่ใหม่ขึ้นมาเพราะโลกมันหมุนไปข้างหน้าทุกวันจริงไหมล่ะสุดยอดมากที่ได้เจอเพื่อนต่างแดนมากมาย
Yeah! Maybe we should start introducing our friends to each other. Paimon can think of a few who might get along.
หลังจากนี้เพื่อนคนไหนก็เข้ากันได้ดี จะเป็นสะพานแนะนำให้พวกเขาได้รู้จักกัน
Huh, not a bad idea, right? Just imagine all the fun we could have! <laughs>
เหมือนมีหัวข้อสนทนาที่คุยได้ไม่รู้จบ เคสว่าได้ทำเรื่องสนุกสนานด้วยกันก็มีความสุขและ เหมือนอิโต้ไปไปนัดหลาน เนเวียไปอินาซุม่า หรือไม่ก็ยาโฮด้าไปลีเวหรือตรงข้ามนะ คือแล้วลีเวก็แลนเทิร์นไลท์ที่คาดว่าจะเกิดที่แน่นอนว่าจัดมันทุกๆช่วงต้นปี ส่วนที่อื่นไม่แน่ว่าจะเมื่อไหร่ โอเค จบกะอันนี้จบบทบทสนทนาหลังหลังทำกิจกรรมจบ นี่หมดกันแค่นี้ครับ